สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Happy Very Nuch ของเรานะคะ ก็จะพามาชมดอกไม้สวยๆที่บ้านซัมเมอร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์นี้นุชก็มาอยู่ที่บ้านซัมเมอร์อีกช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ อันนี้ก็จะเห็นดอกไม้สีม่วงๆนี้ ขึ้นอยู่ตรงโขดหินนี่ อันนี้มันขึ้นเองนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าของเก่าที่อยู่ก่อนหน้านี้เขาปลูกไว้ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่ามีเยอะอยู่นะคะ นี่ก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลย เดี๋ยวนุชถ่ายให้ดูนะคะ นี่ สีนี้สวยนะคะ อันนี้เป็ดตัวนี้กำลังก้มกินน้ำก้มอย่างนี้ทั้งวันค่ะ เพราะว่าเขาทำมาแบบนี้ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปดูอีกนิดนึงทางนู้นนะคะ โอ้ นุชเห็นดอกไม้สวยๆอันนึง เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรด้วยค่ะ อุ๊ย หน้าตาแปลกมาก อันนี้เราจำได้ว่าเราไม่ได้เป็นคนปลูกมันนะคะเนี่ย มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย แปลกนะคะ นี่อันนี้ต้นนี้นุชไม่เคยเห็นนะคะเนี่ย เอ๊ะ มาจากไหนอะโอ้หรือว่าบางทีนี่นะคะ นกมันมาขี้ก็ได้นะคะ นกมันกินแล้วมันมาขี้แล้วมันก็ขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจ แต่ก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูต้นแอปเปิลของข้างบ้านนะคะ เพื่อนบ้านติดกันเนี่ยค่ะ วันนี้เห็นของเขาออกดอกเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเนาะ เดินไปเลยดีกว่า เราก็ลงบันไดนี้ไปนะคะ ที่เมื่อก่อนคลิปที่แล้ว ที่นุชเคยพาลงไป ก็เดินไปพร้อมกันเลย จะได้ไม่ต้องตัดภาพนะคะ อุ้ยวันนี้หนาว อุ๊ยตาย แล้วมีดอกไม้ของเราออกดอกสวยเลย พาไปแวะดูหน่อย นี่โอ้สวยเลยนะคะนี่ อันนี้ของเราปลูกเอง อันนี้คือตั้งใจปลูกนะคะ ไปค่ะ เดินต่อ อุ้ยมีอีกแต่อันนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ คือเราไม่อยู่บ้านนี้1อาทิตย์นะคะ เราจะมาเฉพาะเย็นวันศุกร์แล้วก็กลับบ้านเย็นวันอาทิตย์นะคะ ทีนี้เวลาดอกไม้มันออกดอกเราก็จะไม่ค่อยรู้นะคะ ว่าต้นไหนมันออกดอกแล้วบ้างนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นแอปเปิล ของบ้านข้างๆออกดอกแล้วนะคะ แต่ของเรายังไม่ออกดอก ที่จริงเราก็เดินไปบ้านเขาได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเดิน ข้ามรั้ว จากบ้านเราไป ตอนนี้ไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วยเนี่ยวันนี้อากาศหนาวมากนะคะ8 องศาเอง โอ้ย ถ่ายย้อนแสงนิดหน่อย นี่เราก็เดินเข้ามาดู ใกล้ๆกันเลยค่ะดอกแอปเปิลนะคะ อันนี้ไม่ต้องถ่าย ระยะ ใกล้ๆมันจะได้มองเห็น อ่ะเห็นชัดไหมคะเนี่ย ตอนนี้ที่นุชยืนนี่ แสงอาทิตย์ยามเช้ามันแยงตามากเลยไม่แน่ใจว่ามันมืดหรือเปล่านะคะ ชัดไหม เพื่อนๆน่าจะเห็นนะคะเดี๋ยวเราย้ายมาอีกมุมหนึ่งดีกว่า เอามุมที่ไม่ย้อนแสงมั่ง นี่นะคะเอาดอกไหนดี เอาดอกนี้เนาะ โอเคนี่เลยค่ะโอ้โห สวยไหมคะ สวยมากๆเลย ถ้าออกดอกเยอะอย่างนี้แปลว่า ปีนี้ของเขาจะดกมากๆเลยนะคะ เอาละ ถ่ายเสร็จแล้ว เราก็ ถอยกลับไป บ้านเราเหมือนเดิม อันนี้คือ นุชคงต้องปิดก่อนนะคะเพราะว่า เดินถอยหลังไม่ได้นะคะข้างหลังมัน เดี๋ยวลองดู ข้างหลังมันมีพวก ของ ไม่ใช่ของมันเป็น หินที่กั้นไว้ปลูกดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้เราถอยกลับมาบ้านเราแล้ว เห็นชัดแล้วนะคะเดี๋ยวเรา ไปดูตรงอื่นกันบ้างเนาะ มาค่ะและที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือดอกกุหลาบ สีอะไรดีอะสีส้มเนาะที่เราซื้อมาปลูกใหม่ เมื่อก่อนเราเคยซื้อนะคะเรามีอยู่ต้นหนึ่งสีสวยมากๆเลยเป็นสีโอรสนะคะ แต่ว่า เราตัดมันผิดฤดูค่ะเราไปตัดมันก่อนหน้าหนาว พอหน้าหนาวหิมะมา มันก็เลยตายค่ะ หน้าร้อนมันก็เลยตาย เพราะว่าเราตอนนั้นเรามือใหม่เราไม่รู้ว่า เราห้ามตัด ต้นกุหลาบ ตัดแต่งต้นกุหลาบก่อนที่ หน้าหิมะจะมาเพราะว่ามันจะไม่สามารถต่อสู้กับความหนาวได้ มันก็เลยตายไปอันนี้ก็เลย เราก็เลยซื้อมาปลูกใหม่นะคะอันนี้ก็จะเป็น ดอกเล็กๆสีขาวๆอันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ไอ้กองสามกองนี้เป็นถุงดินนะคะ ถุงดินที่เราซื้อมาปลูกต้นไม้ ถุงดินถุงปุ๋ยอะไรพวกนี้ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดู <coughs> ขอโทษค่ะ อากาศตอนเช้ามันเย็นหน่อยก็เลย มีเสมหะนิดหน่อย เดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะคะ ต้นที่นุชบอกนะคะ ต้นดอกไม้รูปหัวใจนะคะ ที่เป็น คอนเทนต์ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เดี๋ยวนุชจะแทรกรูปภาพก่อนที่จะเป็น ดอกไม้จริงให้ดูนะคะ ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เป็นรูปภาพที่นุชหามาได้ ก่อนที่เราจะไปดูดอกไม้จริงกันนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น ดอกไม้จริงนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ปลูกเองนะคะ เป็นของเดิมที่เจ้าของเก่าของบ้านนี้เขาปลูกไว้นะคะ แล้วสงสัยว่าอ๋อเดี๋ยวคุยเรื่องดอกไม้ก่อนแล้วกัน นี่นะคะ มันเป็นรูปหัวใจนะคะ เห็นไหมคะ มันก็สมชื่อของมันนะคะ สีสวย แล้วก็ลักษณะเหมือนในภาพถ่าย ที่นุช จะแทรกเอาไว้ในคลิปนี้ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย อันนี้มันก็จะ ออกดอกมาเองทุกปีนะคะพอถึง หน้าร้อน มันก็จะขึ้นมาเอง พอหน้าฤดูใบไม้ร่วงมันก็แห้งไป เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้รูปหัวใจ สีสวยมาก ที่นุชบอกว่า เอ๊ะ เราเห็น ดอกสวยๆ อันนั้นอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ มันแอบอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ดอกนี้ทำไมเราไม่เคยเห็น เนี่ยค่ะ เห็นไหม ที่คล้ายๆกับดอกที่นุชแอบถ่ายเมื่อตะกี้นี้ แปลกมากๆเลย เราไม่เคย ซื้อมาปลูกนะคะ เอ๊ะ มันมางี้ได้ไง แปลกนะ ไม่เคยเห็น นี่เดี๋ยวเราจะคุยเรื่อง คน เจ้าของบ้านซัมเมอร์คนเดิมนะคะ เขาเป็นผู้หญิงค่ะ แล้วเขาก็อายุมากแล้ว อายุ 70 กว่าแล้ว เขาก็ที่เขาขายบ้าน เพราะว่า เขาก็ดูแลไม่ไหวนะคะ เวลาคนอายุมากๆเนี่ย เขาก็จะดูแลทำสวนทำอะไรไม่ไหว แล้วลูกๆเขาก็ โตแล้วนะคะ ก็มีครอบครัวไป เขาก็ ไม่ได้มาอยู่ที่นี่ อ้อ แต่ลูกสาวเขาเคยมาเยี่ยมเรานะคะ เขาเคยมาหาเรา แล้วก็มาขอดูบ้านที่เขาเคยอยู่ ที่เขาเติบโตมาตอนเล็กๆค่ะ และเราก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงภายในห้องนอนพวก ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากภายในห้องนอนพวก เดี๋ยวก่อนนะคะ เขาเรียกอะไร ภาษาไทยเดี๋ยว ฝาผนังห้อง วอลเปเปอร์ใช่ วอลเปเปอร์ ที่เป็นลายดอกไม้อะไรเดี๋ยวไว้เดี๋ยวนุชจะพาเข้าไปดูนะคะว่าเป็นยังไง วอลเปเปอร์ยังเป็นสีเดิมลายเดิมพอเขามาเห็นนะคะเขาก็ดีใจมากๆเลยค่ะเหมือนว่าเขาได้กลับมาเที่ยวบ้านเก่าเขานะคะเขาเคยมาเยี่ยมเรา2 ครั้งนะคะบางครั้งแรกเข้ามากับพี่สาวเขา เอ้ยไม่ใช่งงละครั้งแรกเข้ามาคนเดียวครั้งที่2เข้ามากับพี่สาวเขา อันนี้นุชเจอดอกไม้อีกดอกหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวพอนานๆนี่มันจะขึ้นมาเยอะนะคะสีเหลืองนี่ เดี๋ยวนุชจะพามาถ่ายให้ดู อ้อแล้วก็ พี่สาวนุชนะคะถามถึงเรื่องต้นไม้ที่ นุชเคยเอาถุงครอบไว้ช่วงหน้าหนาวนะคะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนุชจะพาไปดูนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆเราไปดูต้นไม้ที่นุชเอาถุงครอบเอาไว้ตอน หน้าหนาวนะคะตอนนี้มัน เริ่มแตกใบแล้วนะคะแปลว่ามันยังมีชีวิตอยู่ไม่ตายนะคะ ตอนที่เปิดถุงมาใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่มีใบอ่อนนะคะมีแต่กิ่งสีน้ำตาลน้ำตาลนุชก็นึกว่ามันตายแล้ว นึกว่าไม่รอดนะคะเพราะต้นมันเล็กมากมันสู้อากาศหนาวที่มีหิมะเยอะๆไม่ไหว วันนี้นะคะ วันพิเศษนะคะ อ๋อ เราจะ ค่อยๆปีนขึ้นไปดูมันข้างบนนะคะนี่ก็จะเป็นขั้นบันไดที่ เราทำเอาไว้สำหรับขึ้นไปดูนะคะโอ้โหวันนี้เราเดินกันยาวมากนะคะอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวขอ ให้ชมอันนี้หน่อย จะว่าโชว์ก็ไม่ใช่นะมันก็เป็นแค่ต้นไม้ อันนี้นะคะเป็นด้านหลังเป็นภูเขาสูงๆด้านหลังบ้านเรา วันนี้เราโชคดีเรามาถ่ายมุมสูง อ่ะคุยไปคนละเรื่องละราว อ่ะดูต้นไม้ให้จบก่อนนะคะ ไปกันใหญ่ละอ้าวค่ะ อันนี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะเราดูใกล้ๆเลยอ่ะแม่ ไอ้เถาวัลย์มาพันขาอีก เราก็ไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วย อ่ะนี่นะคะเห็นไหม นี่เรามาแบบว่า มาดูกันแบบ ริงไซส์เลยใกล้ๆชิด อ๋อและเดี๋ยวนุชจะถ่ายรูปให้ดูนะคะนุชมีใบที่เขาห้อยมากับต้นไม้ว่าพอต้นไม้อันนี้โตแล้วนะคะมันจะออกดอกมาเป็นยังไงมันเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น เป็นพันธุ์หนึ่งของญี่ปุ่น แต่ว่านุชจำชื่อไม่ได้นะคะเดี๋ยวนุชจะ มาแทรกรูปให้ดูนะคะอันนี้ก็เป็นบ้านซัมเมอร์ของเรานะคะ ถ่ายในระยะมุมสูงนะคะ ที่เห็นด้านล่างนั้นก็จะเป็นร่มนะคะเราจะกางเวลาเรานั่งกินข้าวนะคะแต่ช่วงนี้ออกมานั่งกินข้าวข้างนอกไม่ได้เพราะว่า มันยังหนาวอยู่ วันนี้เย็นมากนะคะโอ้ยเราเจอดอกไม้สวยๆอีกแล้ว เราเป็น คนที่ชอบดอกไม้นะคะติดมาจากแม่นะคะ เวลาคุณแม่ไปอยู่ที่ไหนก็ตามคุณแม่ชอบปลูกดอกไม้ ลูกๆทุกคนก็เลยชอบดอกไม้ไปด้วยทั้งนุชทั้งพี่สาว แล้วก็พี่ชายด้วยนะคะเห็นไหมคะนี่สีม่วงสวยมากเลย ให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะโอ้โหนี่เราแอบดูพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวถ่ายย้อนแสงนิดนึงเพื่อนๆจะแสบตาไหมเนี่ย นี่นะคะพระอาทิตย์ขึ้นนะคะเดี๋ยววันไหนว่างๆนะคะ วันนี้ ว่างๆนุชจะพา ไปดูว่าหลังภูเขาอันนี้มันเป็นทิวทัศน์อะไรบ้างนะคะ วันนี้นุชคงไม่ได้พาขึ้นไปนะคะเพราะว่านุชไม่ได้ใส่รองเท้าบูทนะคะใส่แต่รองเท้าธรรมดาเนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาขึ้นไปข้างบนมันจะเย็นเท้ามากเลยเราต้องใส่รองเท้าบูทแล้วก็ใส่ถุงเท้าด้วย อันนี้ที่เห็นเนี่ยนะคะบางทีนะคะมันจะมีกวางวิ่งออกมา ยืนแถวๆนี้นะคะแล้วมันก็วิ่งกลับไปฝั่งนู้น เดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะกวางมันจะอาศัยอยู่แถวหลังเขาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาลงบันไดไปนะคะ อันนี้เรา ต้องค่อยๆเดินนิดนึง เพราะว่า เพื่อเรา เกิดมี action ช่วงตกภูเขาไปอันนี้เดี๋ยวจะ คลิปอันนี้จะ มียอดวิว สูงขึ้นนะคะ แต่อันนั้นไม่ดีนะคะ เป็นอย่างนั้นไม่ควร อันนั้นเราจะค่อยๆลงไป เดี๋ยวตกลงไปแล้ว รุ่นนี้หาอะไรยากนะคะ อันนี้เป็น รุ่นสาวอ้อๆอายุ25อะไรหายากอยู่ ค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือดอกไม้ที่นุชซื้อมาแล้วก็เอาถุงครอบไว้ช่วงหน้าหนาวนะคะมันจะออกมาเป็นมันไม่ได้เป็นดอกนะคะมันจะเป็นใบๆนะคะแล้วก็มีสีแดงๆอยู่ตรงยอดนี้นะคะ มันเป็นดอกไม้พันธุ์หนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันชื่อว่าอะไรนะคะ มันจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ มันชื่อของมันคือ ฮา กุรุนิชิกินะคะเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะนี่เขียนว่า ยอ ปันสค์พิล นี่ค่ะ ที่จริง ของเพื่อนบ้านเขาก็มีนะคะ แต่ว่าเขาปลูกมา10 กว่าปีแล้ว ต้นใหญ่มากๆเลย เอาไว้ถ้ามีโอกาสนุชจะพา ไปแอบส่อง ของเขานะคะ ที่ต้นใหญ่แล้ว ไม่ไกลหรอกค่ะ เดินไปแค่ ประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงแล้ว เดี๋ยววันไหนนุชจะพาไปดู นะคะ อันนี้ก็ ไม่ลืมนะคะว่ามันจะมาแทรกคลิปให้ดูว่า ชื่อมันชื่ออันนี้ แล้วเดี๋ยวของเราโตแล้วก็ จะได้สวยๆแบบนี้ ของเราเพิ่งจะปลูก ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนยังเป็นเบบีอยู่ แต่ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราไปดูของเพื่อนบ้านก่อน ว่าจะสวยอย่างที่บอกหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ คงจะแค่นี้นะคะ เดี๋ยว เอาไว้ ว่างๆมีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เดี๋ยวนุชจะมาถ่ายให้ดูอีก ช่วงนี้ต้นไม้ฝั่งนู้นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก จะเป็นดอกไม้สีชมพู แล้วเดี๋ยว โน้ตจะ มา เพิ่มเติมให้ดูอีกนะคะว่า เอ๊ะ เราพูดถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ พูดถึงว่าเดี๋ยวถ้ามีดอกไม้อะไร ใหม่ๆ นี่บ่งบอกถึงอายุเลยนะคะ ลืมว่าพูดอะไร อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึง แหมไม่ยอมจบ นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้มันจะขึ้นมาแล้วเนี่ยดอกสวยมากเลย แต่ว่า ตอนนี้มันยังตุมๆอยู่ เดี๋ยวถ้ามันบานเมื่อไหร่เนี่ย น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าน่าจะได้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวนุชจะมาถ่ายให้ดูอีก นะคะ บางทีพูดนะคะเยอะไปก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ อาจจะรำคาญเพราะเวลา ถ่ายไปพูดไปเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาจบคลิปกันด้วย ดอกไม้สีขาว สวยๆ พวกนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปทุกคลิปของนุชเลย ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่า ชอบหรือไม่ชอบยังไงบ้าง ยังไงก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย